บอย
ล่ะ
เลอะอะไรล่ะ
<laughs>
จะมาเลอะอะไร บอลมันเออในสนามเลยคุณดูดิดูบอลเนี่ยใส่มีสมาธิเลยดิ
เออ เออ ครับผม
มีโบ๊ทกับมีโบ๊ทยืนอยู่เดียวต้องสั่งตั้งกำแพงแล้วครับ
อืม
เดี๋ยว นี่โอ้โหนี่เห็นหลังยังรู้ว่าแจ่ม
ครับ
ลุ้นครับลุ้นครับว่าอารามบอยจะมีได้ประตูตีเสมอหรือเปล่ามีโอน้ำยืนถกขางเกงรอยิงเหมือนกันนะสมจิตไปยืนรอ ยังไงครับ ยิงเข้ามาโอ้โหยิงออกไปไกลแต่ได้เตะมุมครับไปฉลับผู้เล่นของกอซิล่าครับ
โอ้โห
อารามบอยได้เตะมุม
เวลาการแข่งขันนี่เหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะคุณโทน
ครับ นั่นแหละครับถ้าท่านได้ยินเสียงตะโกนกอซิล่า
ครับ
นั่นคือเสียงของโจบอยสเกลผู้จัดการทีมโอ้จังหวะนี้เอ้าโอ้โหมาได้ประตูตีเสมอพอโจตะโกนแหกปากเชียร์แล้วนั่นแหละครับ
เงียบ <laughs> เงียบในทันที
เรียกว่าความ ไม่มงคลก็เกิดขึ้นกับทีมทันทีครับ โอ้โหแล้วทำให้นี่น้ำแล้วพีพัฒน์ยิงได้แล้วฉลองให้ลูกกำลังจะเป็นคุณพ่อ
เออ
โอ้พ่อน้องโอเชียนครับกำลังนี่ครับมงได้ยิงเข้าไปครับน้ำแล้วพีพัฒน์ไม่ใช่มงครับจังหวะเตะมุมครับ คือตอนอารามบอยเสียก็เสียจากเตะมุมได้คืนก็ได้จากเตะมุมครับแล้วน้ำแล้วพีพัฒน์เคลียร์บอลทิ่มบอลเข้าไปครับ โอ้เอาแล้วครับ
คือสมาธิของก็อดซิลล่าเนี่ยไปเสียว่าตาโจแล้วล่ะครับ
ไปตะโกนแหกปากครับเขากำลังจะเล่นๆกันก็กันอยู่นะครับไปกอซิล่าคือตาโจครับธนัทจิ๋มท้วมโจบอยเกาครับ
เออ
แกแกผิด แกทำให้ทีมเสียสมาธิตาโจ ไปเคลียร์กับพี่ตาเอาเอง
โอ้โห ก็อดซิลล่าอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ต้องโหมบุกแล้วครับยิงโอ้
เอ้า
เข้าครับโหมบุกมายิงทีเดียวเข้าครับโอ้
ตีอีกแล้ว
ตีอีกแล้วครับ โอ้โหระบบจะได้มันได้ง่ายเหลือเกินครับกอซิล่า โอ้ ดูครับลุยขึ้นมาแล้วยิงเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับสุดยอดครับลูกนี้โอ้โหตี้ครับยิงมันจริงๆครับ
โอ้โห โอ้ต้องชมเลยครับความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆเลยครับตี้
ตี้ครับหรือว่าพอตตี้ครับ ณัฐพงศ์อิสลางกูลณอยุธยาครับ โอ้พอตตี้ครับ
โอ้โหอารามบอยตีเสมอได้ไม่ถึงนาทีครับ ไอเด็กที่ไหนครับเนี่ย แล้วก็หักคอกินซะเลย
ลูกเจที่ถ่ายรูปเมื่อกี้
อะไรโอ้
อย่าไปยุ่งกับเขาเออ
อ๋อโอเค อุ้ย
มีฝรั่งด้วย
นี่ต้องเป็นแม่ของน้องเจมมี่แล้วก็น้องเจสซี่แน่เลยเมื่อกี้เห็นยืนอยู่ด้วยกัน
อ่า ตักโจได้ทีตะโกนใหญ่เลยครับโจบอยสเกล นั่นเป็นประโยชน์เดียวที่เขาพึงพอจะกระทำให้กับทีมได้นะครับ
เดี๋ยวก็โดนอีกแล้วครับไปตะโกน
พี่ตาบอกเงียบเลยโจ
<laughs>
โจเงียบเลยโจ <coughs> ไม่น่าไปเรียนเสียงพี่ตะเลยวะ
เจ็บคอเหรอ
เจ็บคอเลยเสียงพี่ตะพี่เป้าเนี่ย โจบอกให้เงียบไงโจเงียบไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวเสียสมาธิอ่ะ
เออ
โอ้จังหวะนี้ครับ
โอ้ฟาวครับฟาวครับ
เจมี่ครับ โดนเข้าบอลก็ต้องขอโทษกันครับจังหวะนี้เกี่ยวเกี่ยวเหนียวเหนียวกันไป เลขประมาณห้านาที
เป้าปรปักนะที่คนคนที่เขาไปฟาว
เป้าวลึกหงสนันไม่เกี่ยวกับเป้าปรปักไม่มี
อ๋อ ครับ ครับเออชอบอ่ะ
โอ้ยนี่พยายามจะเล่นให้คนรู้จักมาตะเป้าปรปักให้ได้
ชอบชอบ ชอบขยี้เข้าไปเออคนไม่รู้จักก็ขยี้ให้รู้จักสิเป็นผู้กำกับคิวบูนะครับเรามีบรรยายให้
โอ้ เรื่องอะไร
เออหลายเรื่องเลย
กำกับ เออ
เออคุณเห็นหน้าคุณก็อ๋อ เป้าปรปัก
เป้าปรปักอะ
เออ เห็นไหมพี่ตากล้องยังชอบเลยเห็นไหมเออ
คือตากล้องเขารุ่นกันเขาถ่ายอาจจะเจอตะเป้ามาแล้วก็ได้เขาเลยรู้ เดี๋ยวต้องไป search ใน Google ไข่เป้าปรปัก
search ดูเลยก็ได้คุณเห็นหน้าก็อ๋อเอาจริง เป็นความรู้เลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ ลองดูลองดู
โอ้ เป้าปรปักก็เป้าปรปักกับมันหน่อย
เออจะไปเล่นเป้าสายยันมันก็เก่าแล้ว
เป้าปรปักก็น่าจะเก่าพอกันมั้ง โอ้
เกมโอ้เหลือไม่ถึงห้านาทีแล้วครับ แม่กอซิลล่ามาได้ประตูสำคัญนะตี้วันนี้เป็นพระเอกเลย
ครับ พอตตี้ชื่อเต็มๆครับพอตตี้ณัฐพลอิสรางกูลณอยุธยา
อ่า นามสกุลหน้าครบ
หน้าครบมาก เดี๋ยวก่อน
ขอตีซีซะหน่อย
อืม จะทำอะไรอ่ะถ้าตีซีเขาได้อ่ะ
ของาน
เขาเขาขอคุณหรือคุณขอเขาคุณขอเขาเหรอ
เออ
อ๋อ
เอาหาช่องทางไปเรื่อยๆ
เอาทุกอย่างนะ
อืม
ชีวิตต้องสู้
ต้องสู้สิ
ของเป้าปรปัก
<laughs> เออ
เอาครับ
นี่ไอดอล
ตอนนี้เนี่ยโค้ชของทาง อารัมบอยนั่งไม่ติดแล้วครับคุณกอบชัยหนูศรีใสหรือพี่อ้น เจมี่โดนวิ่งเบียดมาอ้าวปาล์มปวรา แต่เอาบอลมาได้ครับ เราเปิดเข้าไปติดครับเจมี่เตะหัวทิ้งครับ ปาล์มนี่ทุ่มเทเหลือเกินครับ นี่ไงครับเมื่อกี้คุณสงสัยว่าลูกใครมาวิ่งเล่นแถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อลูกเจเขาเหรอครับ
เออเดี๋ยวแอคให้เขาถ่ายรูปก่อนเนี่ย
อ๋อครับ
ครับ
<laughs> อ่า
ครับ
จัดไป
ลูกขโมยลูกบอลไปเล่นสองลูกแล้วนะครับลูกเจ๊ครับ
<laughs> โอ
เอ้า
ย ฟาวอีกแล้วครับฟาวอีกแล้ว
ต้องเบาๆครับน้ำแล้วพีพัดครับน้ำเองก็ต้องเบาๆครับ
ของคุณถ้าจะช้า
อืม ช้าครับ คือ Google มันหาไม่เจอเป้าปรปัก
ต้องเจอ มันจะเป็นไปได้ยังไงไม่เจอได้ยังไงเฮ้ยนึกแล้วก็ยั่วแทนพี่เป้า
เออ เอาครับมาได้ฟรีคิกครับทางด้านของอารามบอยครับมาลุ้นว่าจะได้ประตูตีเสมอจากฟรีคิกลูกนี้หรือเปล่า หนึ่งทะเอกครับ ยืนอยู่ที่บอลครับหนึ่งทะเอก ยิงไปโอ้ยยังไงครับมีตัวซ้ำหรือเปล่าไม่มีตัวซ้ำครับโอ้โหพลาดกันได้ประตูตีเสมอครับทางด้านอารามบอย มา
นี่ไง โอ้
คุณที่คุณเห็นคุณที่พวกคุณผู้ชมเห็นคุณแจ็คเงียบไปนี่คือไป search เป้าปรปัก
<laughs>
ให้ผมดูอยู่นะครับ search รูปนี่ครับจังหวะยิงคุกคิกของอารามบอยไม่เข้าครับ
นี่ไง คุณไม่รู้จักได้ยังไง เดี๋ยว รอให้ภาพมันขยายก่อน <laughs> เป้าปรปักนี่ครับ นี่ไง ไม่รู้จักได้ยังไงพี่เป้าปรปัก
เอาครับรู้จักก็รู้จักครับ
ดังจะตาย
เอาเถอะครับ
เออ
เรื่องของเอานะครับเรื่องคุณนะครับ
<laughs> ครับผม
ไม่รู้จักก็พยายามยัดเยียดให้ผมรู้จักเป้าปรปักให้ได้ โอ้
<laughs> เออ
เกมก็จะหมดแล้วนะครับเหลือไม่ถึงนาทีนะครับ
ครับผม นี่นะครับเราแทรกเนื้อหาสาระแล้วก็ศิลปินดารารุ่นใหญ่ๆเนี่ย
ครับ ครับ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 
ให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
วันนี้ได้ไปหนึ่งคนครับพี่เป้าปรปัก
ก็ ครับ
เยี่ยมกูด
ก็จะมีการ มอบรางวัลสดุดีให้กับพี่เป้าปรปักด้วยนะครับ เข้าหอเฟรมมาเลยไหมครับ
ครับผม
เอาครับจังหวะนี้ลุยขึ้นมาเตะแหวกไปโอ้โหติดด่านสุดท้ายยังได้ฟาวล์ อ้าวเป็นเตะที่ฟาวล์ครับแล้วอารามบอยพยายามเล่นเร็วชิงกันโอ้ไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่เอาละครับเกมอยู่ในช่วงท้ายบีบหัวใจเหลือเกิน เอาครับพี่ตาบอกไม่ต้องสนใจเล่นต่อครับกรรมการตัดสินไงว่ากันไปตามนั้นทุ่มยาวเข้าไปก็ซิล่ามงเสยเข้าไปครับอารามบอยต้องพยายาม ฉวยจังหวะนี้ให้ได้โหไปเล่นช้าครับสมจิต ยังไม่ออกบอลครับเจมี่วางยาวโดนมงดัก แล้วถ้าบอลเข้าเท้าก็ซิล่านี่เสร็จเลยนะครับก็ซิล่ารู้เวลาจะหมดครับเตะเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ เอาละครับ เวลาบีบไปทุกทีครับต้นแล้วเขาปุ้นค่อยๆเคลียร์สั้นๆครับ แล้วเปิดยาวแล้วครับอารามบอยจังหวะนี้โอ้โหน้ำโหนมงเกินไปครับ เอาละครับนี่อยู่ในช่วงทดเวลาแล้วนะฮะ ค่อยๆครับเป้าครับ เป้าวลิตครับจะทุ่มเข้าไปแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ เป็นอันว่า ทางด้านของอารามบอยครับ ชนะทาง อ๋ออารามบอยแพ้ครับของเราไปอารามบอยครับแพ้ก็ซิล่าสไตล์ซีไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการครับ